How to อยากให้ลูกเป็นคนมุ่งมั่นกล้าแสดงออก ฉบับสนุกและไม่เสียเงิน วันนี้เราจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่สอนให้ลูกมุ่งมั่นและกล้าแสดงออก ผ่านการเล่นสมมุติและการฝึกช่วยเหลือตนเองตามวัยกันค่ะอ่าสงสัยใช่ไหมคะว่าเกี่ยวกันได้ยังไง การเล่นสมมุติเป็นวิธีการที่ดีที่จะช่วยพัฒนาอารมณ์ และฝึกความมุ่งมั่นผ่านการเล่นที่สนุก เพราะการเล่นจะช่วยให้เด็กได้ลองเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย โดยคุณพ่อคุณแม่เล่นสวมบทบาทเป็นตัวละคร และหาจังหวะออกแบบสถานการณ์ให้เด็กได้ท้าทายความสามารถ เช่น เล่นตำรวจจับผู้ร้าย โดยให้ลูกเป็นฮีโร่ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือตุ๊กตาเป็นโจร เผชิญความท้าทายด้วยการจับโจรในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนบก วิ่งลงน้ำ หลบซ่อน หรือฝึกการคิดใช้เหตุผลและใช้ร่างกายในการแก้ปัญหา อย่างที่สอง ชวนเล่นหนูน้อยนักดับเพลิงที่ต้องช่วยคนจากไฟไหม้ หรือช่วยเหลือสัตว์ตกน้ำ ช่วยให้เด็กกล้าตัดสินใจ และเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง และการส่งเสริมให้เด็กได้ช่วยเหลือตนเองตามวัย ไม่ว่าจะเป็นการใส่รองเท้า เลือกชุด แต่งตัวเอง ทานอาหารและเก็บจานเอง การพึ่งพาตนเองในชีวิตประจำวัน จะทำให้เด็กเชื่อว่า ฉันทำได้ และหากเด็กสามารถทำงานที่ง่ายได้แล้ว ควรเพิ่มความท้าทายของงานให้ยากขึ้นทีละนิด โดยมีคุณพ่อคุณแม่คอยเชียร์อยู่ใกล้ๆ หากเด็กทำได้สำเร็จบ่อยๆ จะช่วยให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และสามารถเผชิญสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง ช่วยให้เด็กมีความมั่นใจในหลายด้านค่ะ วันนี้กลับไปอย่าลืมเล่นสนุกกับลูกๆกันนะคะ